สองตัว
เอาแขนสั้นสาม
แนวสองเบอร์หยังละจี
เบอร์ 38.
เบอร์ 38.
แขนสั้นนำ เอาแขนสั้นมาลองบ่ เอาแกะก่อน
แกะก่อนละ
เจ้าแกะแต่กระดุมนี่
ซ้ำตัวหนึ่งอีก
แกะแต่กระดุมออกแล้วเอาแขนสั้นมาลอง
เด็ก
แคลมลองพอดีแหละ แล้วเอาเบอร์ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกับช่องสาวกื่ม ใจสะหว่างคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวกื่มกับพาน้องออน น้องอ้ำ น้องออน น้องอ้ำ น้องอ้อมมาซื้อเสื้อผ้าไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เกียมสิเข้าโรงเรียน
บ่ละผู้นี้
พาเพิ่นมา อย่าไปใส่บ่ได้ อวยมาดูน้องอ้อม ป้า คือมาสวยแท้
บอกโลด
สบายดีนะแม่ สบายดีนะแม่
ต้องเอาแบบว่า
แม่
น เพื่อเอาใส่ใหญ่ไปเรียนคัดเสื้อเขาเรียนสบายค่ะ
แม่น อวยมาน้องอ้อม อวยมาด้วยค่ะ นั่งนุ่งดู อวยมาดิ อวยมาดิ
กระเป๋ามีหัว
พอดีบ่น้องอ้อม เจ้าก็เปลี่ยนไหม กระเป๋า กระเป๋ามีบ่แอมเม
มีเด็ก
มีครบบนเดียวเลยเนาะ
เด็ก
ก็ได้ ให้ก็ได้
เอาสีเด่นน้องออน นี่บ่
เดียวเด้อ ลองละ น้อยใหญ่แล้วให้บอกเด้อ หาตัวใหม่ให้
เขาต้องลองพอดีกับโตเขาเด้
บอกมาโลด
เอาเมือแล้วบ่พอดีให้มาเปลี่ยนเองเด้อ คันเอาเมือ
แบบบอกโลด
บ่ให้เจ้ามาเปลี่ยนเองเด้
สิ้นเจ้าเด้ละ เออ เด้สุดหนึ่งนะคะ เอาปึ้มอีกบ่ กระเป๋าอีกบ่
แม่น เอาครบเลย
ปึ้มได้ออกไปเลือกโลดเด้ ซอบิ๊กอยู่หั่นแหละ
เสื้อได้บ่เสื้อ
ปึ้มซอบิ๊กก็มีเบิดเนาะพี่น้อง
ครบแล้ว นี่เด็ก มีสอง
มีสิ้นบ่แอมเม
เอาตัวหยิบแล้ว
สำบาย
ใส่กระดุมลองเบิ่ง
เอาใหญ่ขึ้นอีกบ่
เอาใหญ่ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งซะ มันจะขับ
เผื่อเฮาใหญ่เนาะ
เผื่อน้องอ้อม 38 ให้เรา
ไปเข้าโรงเรียนสบาย บ่เฮ็ดเวียกอ้วนขึ้น
คลิปสนวนมาแล้ว มื้อแลงแวะถ่ายหน่อย
เออ 38 เรากินได้แล้ว
ยังหากิน
ສິ້ນກໍເອົາໂຕຕັດແລ້ວ ມັນຈະສຳບາຍ.
ຕັດເລີຍນີ້ ໂຕຕັດ.
ລອງໄປຊຸດລົງມາດ້ວຍ น้องอ้อม ให้ใส่ FC มึงดูสวยไหม เฮ้ย เสร็จนะ อันนะ เหือในหน้าผากตัวนะเฮ้ย หึ เอายัง
เอามาแต่บ้าน ສິ້ນລະ เจ้าใส่ขวาหาซ้ายหรือซ้ายหาขวา เคยเบิ่ง เจ้าขอแบบใด
ขวาหาซ้าย มันบ่มี ขวาหาซ้าย
ลองแล้วจะลอง
เจ้าสิเอาหยังจักเลือกไว้ก็กองไว้ เราเขาจะไปจ่ายเงินให้เรา
เอากระตาทำบ่ เออ
ได้บ่ส่ำนี้
พอดีบ่
บอกโลดเด้อ
น่าสิพอดีเนาะ แล้วก็เวลาเฮาใส่ສິ້นก็เอาเสื้อ
บ่ นุ่งติดโลด ติดโลด ติดกระดุมบ่ ติด ติด แล้วใส่นุ่งสิ้นให้
แม่น
FC เบิ่ง อ่ะ นุ่งจุกเจือ
ลองติดกระดุมดีๆ
โอ้ย มาทางนี้นี่ ให้พัดลมตอนให้แอมมี่
คนบ่อยู่แล้วเปิดเนาะ
นุ่ง นุ่งติดจับเจือให้นุ่ง นุ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน น้องจะเบิ่งน้องอ้อมใส่ชุดนักเรียน
เอาให้ดีเด้อ พอดีบ่ หรือว่าคับโพด ต้องบอกตอนนี้เด้
บอกโลด เออ มี
คันว่าบ่มักนี่ก็เอาใหญ่ขึ้นอีก
ให้บอก
ต้องตามใจคนใส่เด้นี่
คับก่อนหรือว่าเอาใหญ่กว่านี้
เจ้ามักสบายสบายบ่ หรือว่ามักจังใด มักคันหัดอิงๆ บ่
มัดทรงออกให้มีแอวมีหยังติ
เอาส่ำนี้แหละ
พอดีงามส่ำนี้
ง่ายหลาย
มันก็ขี้ร้าย
บัดนี้สิ้นนี่ ขวาหาซ้ายเนาะ มักสั้นกว่านี้ก็ให้บอก
ลองซุบมึงดูน้องอ้อมบัดนี้ ลองซุบกับ
มีเบอร์ ซุบเข้ากระโตโลด
สิ้นมีแต่สีดำสีเดียวบ่ หรือว่าฟ้าเนาะ
สีกรมก็มีเด้ สีกรมเลย
สีกรม
มีดำกับฟ้าหั่นแหละ มีถุงพร้อมสิ้นค่ะ
เออ นี่แหละใส่ถุงใส่โทรศัพท์ก็ได้
ไปเลือกโลด
ถุงนี่
เอาแล้วช่องหัว
นี่ นี่
เดี๋ยวจะไปเลือกเออ แม่ไปลูก
นุ่งงามๆ มีถุงเลย นี่เด็ก ถุงใส่อันโทรศัพท์เงิน
ใส่โทรศัพท์ก็ได้ ใส่เงินก็ได้ ออกมายืนพี่น้อง
น้องอ้อมยืนบน
นุ่งงามเนาะ
ป้าโธ่ เป็นสาวแล้วนะ ยับไปหน่อยหนึ่ง
ยับอีก ยับอีก
เบิ่งเบิ่ง ดึงขึ้นมาอีกเสื้อค่ะ แบ่งดีๆ พอดีบ่จะว่าสิ้นจำนี่
พอดีเดี๋ยวจำนี่
เคินแล้วก็บ่อย่างนี้เนาะ
เคินลายบ่ได้บ่งาม
ได้สสี
ไปเบิ่งรถน้องอ้ำ
เอารถละกอง
แนมมาน้องอ้อม
สุดยอด
สวย เออ
บ่ให้บ่
หึ
เสื้อแขนยาวลงไปโรงเรียนน่ะ
มีอยู่หลายอยู่
แม่นเอาแต่ชุดขาว
เอาแต่ชุดนักเรียน ไปเลือกอีกสิ เอาจักชุด
คนละชุดบ่
บ่ น้องอ้อมเพิ่นสิเอาห้าชุด
เอาแขนยาวสองตัว
เอาแขนสั้นสาม
แนวสองเบอร์หยังละปีนี้
เบอร์ 38
เบอร์ 38
แขนสั้นนำ เอาแขนสั้นมาลองบ่ เอาแกะก่อน
แกะก่อนละ
เจ้าแกะแต่กระดุมนี่
ซ้ำตัวหนึ่งอีก
แกะแต่กระดุมออกแล้วเอาแขนสั้นมาลอง
นี่
แคลมลองพอดีแหละ ให้เราเอาเบอร์ให้เลย
แม่น แม่น แล้วก็สิ้นก็คือกัน คันลองได้แล้วก็หาแบบเดียวให้ แต่เอาสีผ้าสีดำ
เดียวกันบ่ คือกับน้อง แล้วแต่เด้อ
แกะสิ้นออกก่อน
เพราะว่าอยู่คนละห้องเนาะ
บ่มีของ
กระเป๋าตัวใดล่ะ ปลดให้เพิ่นแหน่ลูก
น้องอ้ำ
สองคนน้อยค่ะ
เลือกเอากระเป๋าสิเอาตัวใด
สองคนน้อย
เดี๋ยวตัวนี้ เออ
อีหยังเขาเอิ้นหยังน้องออนนั่นน่ะ กระตุ้นหยังน่ะ จักจะบอกกระตุ้นเขาเอิ้นว่าไดนะ
โอ้โหเลย
ทรงผมคือทรงผมเพิ่นเนาะ เพิ่นไม่มักสี
แขนสั้นวันนี้
อย่าไปอยู่ใกล้เออเม่แล้วจะเลยเฮาเต้น
เห่า มีตีเห่า
เมื่อมาแรงแอมเมลคือกันหัวแล้วเรียบร้อย
ได้แล้ว เอามาดู
เอาซำนี้บ่ละ
เออ
ซำนี้แหละเนาะเอ้ยกึม
แม่น นี่ เบิกไว้มาดู
นี่
ลองติดกระดุมด้วย
เพราะว่ากระตูเรามันกระตูใหญ่ดี ต้องเอา
พอดีละซำนี้ เผื่อปีหน้าก็ใส่ได้อีก
ดี
เอาตัวนี้แหละ
เอาแขนสั้นจักตัว
สาม
สาม
แขนยาวสอง
นี่
แต่ว่า เอาตัวนั้นบ่ แต่ว่าปึ้มเจ้าหน่อยๆ ปึ้มเจ้าหน่อยใส่กระเป๋าแบบนี้ก็ได้ มันยังหน่อย อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน
สองเงยน้องบ่
เอา
เอายัง เอา เจ้าก็เอาซ้ำมัน เจ้าอยากได้
อย่าญาติกันเด้อ
น้องอ้ำจะเอาอะไรกระเป๋า เจ้าจะเอาตัวใด
บ่มีตัวมักบ่ มีตัวมักก็ใส่ถุงหิ้วเอาเด้อ
แม่นแล้ว ซื้อรถแล้วมาเลยนี่
เอ้า บ่มีตัวมัก
มันสิน้อยนะ ส่ำนี้พอดี
ได้ของเจ้าหายับออกมา เอายันลง
อันเด้ส่ำต้นน่ะก็ได้น้องอ้ำ นี่ต้นเป้ นี่ นี่ นี่
ออกมามี อ่ะ เอาใส่ถุงให้ ปะนี่แล้ว
เจ้าว่าจะได้สีนี่บ่ ได้สีแดงค่ะได้งาม ເຈົ້າຊິເອົາສີໃດ? ເອົາອັນນີ້ ເອົາໂຕນີ້ໃຫ້ເພິ່ນແອມເມ.
ຢູ່ທາງຫຼັງຫັ້ນແຫຼະ ກະຊ່ຳດຽວຫັ້ນແຫຼະ ຕີນມັນຕ້ອງຕ່າງກັນ.
ເຈົ້າກໍເອົາອ້ອມ
ເຈົ້າເລືອກເອົາ
ນີ້
ລອງ
ບໍ່ເອົາຈັກຜືນ.
ນີ້ເດ້ ກະຕີນແບບນີ້.
ຕີນແບບນີ້ສອງ
ເອີ ນີ້ເດ້
ເພາະວ່າມັນມີສີກົມກັບສີດຳເນາະ.
ຕີນກໍຕ່າງກັນ ນີ້ເດ້.
ເອີ ເລືອກຕ່າງໂລດ ມັນຈັ່ງສະຫຼັບນຸ່ງໄດ້ຫຼາຍມື້.
ອັນນີ້ກໍບໍ່ຖືກເບື້ອງເນາະ ໂຕນີ້ ຂວາຫາຊ້າຍເດ້.
ເອີ ເທດສະການເຂົ້າໂຮງຮຽນ ແລ້ວກໍຊື້ມາແຕ່ຊຸດນັກຮຽນແລ້ວເນາະ.
ເດ້ ຂວາຫາຊ້າຍ ແບບສ່ຳໂຕເຈົ້າລອງຫັ້ນແຫຼະ ນີ້.
ຖືກໃຈແລ້ວບໍ່? ໄດ້ແລ້ວບໍ່ສິ້ນໄປໂຮງຮຽນນະ?
ເຈົ້າບໍ່ຢາກໄດ້ແບບນີ້.
ນ້ອງອອນເດ້? ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າເພິ່ນກໍເຕັມຄາຣາເບວເນາະ ເຈັດ ບິກຊໍໄດ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ປາກກາ ປຶ້ມ.
ລອງໃຫ້ມັນພໍດີໂລດ.
ດຽວຈະໄປຄິດເງິນ ແລ້ວກໍຊິລົງບິນໄປເອື້ອຍຮັກເບິ່ງເນາະ ຊຸດນັກຮຽນເນາະ ນ້ອງອອນ ນ້ອງອ້ຳ ນ້ອງອອນ ນ້ອງອ້ອມ.
ຕ້ອງໃຫ້ມັນຕ່າງກັນໄປຫັ້ນນະ ໂຕນີ້ມັນສອງຜືນເລີຍເດ້.
ອັນນີ້ຈະເປັນເອື້ອຍ ອ້າຍຄຳແຫຼກັບເອື້ອຍສຸພາສະລີເນາະ ຊື້ຊຸດນັກຮຽນນ້ອງອອນ ນ້ອງອ້ຳ ນ້ອງອອນເນາະ. ດຽວກໍຂໍຂອບໃຈເພິ່ນທີ່ເພິ່ນອຸປະຖຳຄ້ຳຊູນ້ອງອອນນ້ອງອ້ຳ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ຄ້າຂາຍຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງກວ່າເກົ່າເດີເດີ. ອັນນ້ອງອອນນ້ອງອ້ຳ ຂອບໃຈແມ່ດ້ວຍຮະ. ເປັນບໍ່ນ້ອງອອນ?
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທີ່ພານ້ອງມາຊື້ເຄື່ອງນັກຮຽນ ຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີເດີ ສາທຸ.
ອັນນີ້ວ່າແຕ່ນຳເອື້ອຍ ວ່າແຕ່ນຳກົ້ນເຂົາໜ້ອຍເນາະ ເວົ້າເອງບໍ່ເປັນບໍ່?
ເປັນ.
ເວົ້າບໍ່ຮູ້ຄັນວ່າເປັນນະ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີແມ່ທີ່ຝາກເງິນມາຊື້ເຄື່ອງນັກຮຽນໃຫ້ ຂ້ານ້ອຍກໍຂໍຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ.
ພໍ່ຄຳແຫຼ
ພໍ່ຄຳແຫຼທີ່ຝາກເງິນມາຊື້ເຄື່ອງຮຽນໃຫ້ຂ້ານ້ອຍ ກໍຂໍຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ຂໍໃຫ້ລ່ຳລວຍເດີ ສາທຸ.
ຊຸດນັກຮຽນ ເຄື່ອງໄປໂຮງຮຽນນີ້ຈະເປັນອ້າຍເອື້ອຍສຸພາສະດີກັບອ້າຍຄຳແຫຼເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເພິ່ນຝາກມາອຸປະຖຳຄ້ຳຊູສະໜັບສະໜູນນ້ອງອ້ອມ ກັບລູກນ້ອງເພິ່ນຊັບພອດຊື້ໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າໂຮງຮຽນໃໝ່ ກັບທາງເພິ່ນກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນໂຊກມາລ່ຳລວຍ ຄ້າຂາຍລ່ຳລວຍ ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເດີ. ເຮັງໆລວຍໆຕະຫຼອດປີ.
ເອົາ 80.
ໄດ້ປຶ້ມຈັກຫົວ? ໄດ້ປຶ້ມນະ ໄດ້ປຶ້ມຈັກຫົວ? ປຶ້ມສາມຫົວ ມີອັນນ່າ ຣັບເບີ ພາສາອັງກິດວ່າໄດນີ້? ພາສາອັງກິດວ່າໄດນີ້? ພາສາອັງກິດວ່າໄດ ໄດ້ຊໍນີ້?
ອັນນີ້ໄມ້ບັນທັດເດ້ ໄມ້ບັນທັດວ່າພາສາອັງກິດວ່າແນວໃດ?
ກະເປົານີ້ເດ້ນາງ.
ຣັບເບີພາສາອັງກິດ ໄມ້ບັນທັດແປວ່າຣູເລີ. <laughs>
10 ກັບສອງຕັບນີ້ເດ້.
ມີ ສ ສີ ຈັກຫຍັງເນາະ ສາວກຶມກໍຮຽນຢູ່ເວົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮຽນຫຼາຍແລ້ວ ພາສາອັງກິດກໍລືມເບິດ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ດຸເນາະ. ນ້ອງອ້ອມໄດ້ໃຊ້ຈັກອັນ ປຶ້ມ? ແມ່ນຊະບໍ່ ແປດຫົວ ຊິຫຼາຍແທ້.
ເອີ ນີ້ເດ້.
ຊື້ໄປກ່ອນ ແລ້ວຄັນບໍ່ພໍຈັ່ງຊື້ໃໝ່.
ຊື້ໄປກ່ອນຈັກ 10 ຫົວ. ພໍຈັ່ງຊື້ໃໝ່ອີກ ເພາະວ່າເຮົາກໍເຂົ້າຮຽນໃໝ່.
ກະ 10 ແລ້ວແນວນີ້ນີ້.
ເຂົາເຈົ້າຂຽນປຶ້ມແບບນີ້ຊະບໍ່ ແມ່?
ບໍ່ ລາວມັກແນວນີ້.
ແມ່ນ ປຶ້ມນີ້ແລ້ວແຕ່ມັກແລ້ວປຶ້ມ.
ອັນມັນມີໜາ ແລ້ວກໍມີແບບນີ້ນີ້ນະ ແບບ 10 ຫົວ ແບບຫ້າຫົວ. ແລ້ວເຈົ້າມັກແນວໃດ? ໃຫ້ເຈົ້າເລືອກເອົາ. ລາວຍັງແນະນຳເອົາໂຕນີ້ ໂຕນີ້ກໍຕ້ອງ 10 ຫົວ ມັນຈຶ່ງພໍ ຂຶ້ນຮອດຫ້ອງໃດ. ເອີ ມໍແຫຼະ ຕ້ອງເອົາຊ່ຳນີ້.
ເອົາ ມ.1.
ເອົາໂຕໜາ ເອົາ.
ບິກ ເອົາເລີຍນ້ອງອ້ອມ ບິກສໍ.
ນີ້ລະບິກ ນີ້ເລືອກ. ໂອ້ ມີບາງສູດບໍ່?
ໄປຮຽນໜັງສືບໍ່ມີໜັງສື. ທ່ອງໄດ້ຈັ່ງໃດ?
ເອີ ເອົາໂຕມີບາງສູດແລ້ວບໍ່?
ແມ່ນ ເອົາທຸກຫົວໂລດ.
ຄົນລະຫົວບໍ່? ເອີ ຢູ່ໃນກໍມີໂຕແກະ.
ແລ້ວແຕ່
ແດງເນີ້ຍ ແດງ ຄືຫຼາຍ
ບິ
ກແດງ ເອົາຕົວນີ້ດີກວ່າ.
ຄົບແລ້ວຂອງເຈົ້ານະ.
ເອະ ເອົາຕົວນີ້ມັນຈັ່ງ
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຂຽນສໍຫຼາຍປານນັ້ນ.
ແມ່ນ ສໍນະບໍ່ຫຼາຍເບິດ.
ດຳອັນກໍໄດ້ ເອົາໄປກໍຫຼາຍກໍເຫ່ຍເດ້ ຮັກສາບໍ່ກຸ້ມ.
ມັນບໍ່ເບິດໄວປານນັ້ນ ເຮົາຂຽນ.
ນີ້ຄືບໍ່ເອົາແບບນີ້ ມັນມີແບບ
ເຮົາຕ້ອງໃຫ້ການສຶກສາເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ການສຶກສານ້ອງ ແລ້ວກໍໃຫ້ນ້ອງໄດ້ຮຽນເນາະ ນ້ອງຮຽນແລ້ວນ້ອງມີຄວາມຮູ້ ນ້ອງເອົາຕົວເອງລອດເນາະ ໄປຢູ່ໃສກໍບໍ່ຕາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າເກີດວ່າເຮົາໃຫ້ແຕ່ເງິນແຕ່ທອງເຂົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ໃຫ້ຄວາມຮູ້ ບໍ່ໃຫ້ຄວາມຮັກ ບໍ່ໃຫ້ການສຶກສາ ດົນໄປກະ ເຂົາສູ້ວ່າໃຫ້ເງິນໃຫ້ຄຳກະ ເດັກນ້ອຍກະຊື້ກິນເບິດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າອຸປະຖຳຄ້ຳຊູກະໄດ້ ຖ້າເຮົາໃຫ້ການສຶກສາເນາະ ໃຫ້ການຮຽນ ໃຫ້ອາຊີບເຂົາ ເຂົາໃຫຍ່ມາເຂົາກໍເຮັດຕົວເອງລອດເນາະ ໄປຢູ່ໃສເຂົາກໍບໍ່ຕາຍພີ່ນ້ອງ. ໄປເຮັດງານຢູ່ເມືອງໄທຢູ່ໃສກະ ອ່ານໄດ້ຂຽນອອກ ເຂົາກະສະບາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢ່າງໜ້ອຍກະເອົາຕົວເອງລອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະສະນັ້ນກະໃຫ້ການສຶກສາ ໃຫ້ຄວາມຮູ້ກະດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນສິ່ງທີ່ວ່າກິນບໍ່ເບິດເນາະ ເພາະວ່າ ການສຶກສາກະຊິຢູ່ກັບນ້ອງອອນ ນ້ອງອ້ຳ ນ້ອງອອນເນາະ ບໍ່ມີໃຜຍາດໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືເອື້ອຍຮັກເພິ່ນບອກຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຖ້າເກີດວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ອຸປະຖຳຄ້ຳຊູຫຼາຍໆຄົນທີ່ສາວກຶມຢາກເວົ້າເນາະ ວ່າບາງຄົນເນາະ ໄປຊ່ອຍເຫຼືອກໍໃຫ້ຫຼາຍເກີນກຳນົດ ໃຫ້ແບບບາງເທື່ອຈົນບາງຄົນເຂົາຊ່ອຍເຫຼືອຕົວເອງບໍ່ໄດ້ເນາະ ຈົນແບບຖ້າແຕ່ຄົນອື່ນມາຊ່ອຍ ຖ້າແຕ່ FC YouTube ມາຊ່ອຍກະບໍ່ເປັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພາະສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງບອກສອນ ແລະກະແນະນຳໃນການໃຊ້ຊີວິດ ດຳລົງຊີວິດຕໍ່ໄປ ຫຼັງຈາກທີ່ YouTube ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາແລ້ວ ຫຼືວ່າສ້າງອາຊີບໃຫ້ເຂົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ແມ່ນສັກແຕ່ວ່າຈະໃຫ້ເງິນໃຫ້ຄຳ ຫຼືວ່າໃຫ້ຈົນເຂົາຂີ້ຄ້ານ ໃຫ້ຈົນເຂົາເຄີຍໂຕນະ ກໍບໍ່ຖືກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ສຳລັບຄວາມຄິດສາວກຶມເນາະ ທີ່ສາວກຶມຄິດ ບັນທັດຖານກໍຄືແຕ່ລະຄົນມັນແນມບໍ່ຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຮາກຖານຫຼືອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ຄວາມຄິດອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຄືກັນ ແລ້ວແຕ່ຄົນຊິຄິດເນາະ. ແຕ່ວ່າໃນຄວາມຄິດສາວກຶມ ສາວກຶມກໍຢາກຝາກບອກ ກໍເງິນເພິ່ນເນາະ ກໍແມ່ນຢູ່ ແຕ່ສາວກຶມຢາກບອກຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຫຼາຍຄົນທີ່ວ່າເຂົ້າໄປຊ່ອຍເຫຼືອຄົນທຸກຄົນຍາກ ຫຼືວ່າຊ່ອຍເຫຼືອຜ່ານທາງ YouTube ເນາະ ກໍຢາກໃຫ້ແນະນຳໃຫ້ທຸກຄົນສ້າງອາຊີບໃຫ້ເຂົາ ໃຫ້ເຂົາມີອາຊີບ ຄືຈັ່ງຜູ້ທີ່ມີອາຍຸຫຼາຍແລ້ວ ເລີຍຂັ້ນວິດເນາະ ວິດໃນການຮຽນໄປແລ້ວ ອາຍຸແບບ 20 ປາຍປີໄປແລ້ວ ກໍສ້າງອາຊີບ ສ້າງໃຫ້ເຂົາຊອກຢູ່ຫາກິນແບບວ່າຖາວອນດີກວ່າຊິມາໃຫ້ເຂົາຕະຫຼອດ ມາເຮັດໃຫ້ເຂົາແບບວ່າເຄີຍໂຕເປັນຄົນຂີ້ຄ້ານ ຖ້າແຕ່ຄົນມາຊ່ອຍເຫຼືອ ບໍ່ຢາກເຮັດຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາດນີ້ ຄືສາວກຶມເຫັນຫຼາຍໆຄົນເນາະ ທີ່ຖືກການຊ່ວຍເຫຼືອມາແລ້ວ ກາຍເປັນຄົນຂີ້ຄ້ານເນາະ. ສາວກຶມຊິບໍ່ເວົ້າໃຜເນາະ ບໍ່ອອກຊື່ໃຜເນາະ ໄດ້ລົດໄດ້ເຮືອນໄດ້ລົດຈັກ ຈົນກາຍເປັນຄົນເຄີຍໂຕຂີ້ຄ້ານ ບໍ່ຢາກເຮັດຫຍັງເດ້ບາດນີ້ ບໍ່ຢາກທຳມາຫາກິນ ບໍ່ຢາກສ້າງອາຊີບ ເພາະວ່າຖ້າແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີມາຊ່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼາຍໆຄົນກໍຊິເປັນແບບນັ້ນ ພະຍາຍາມເດີພີ່ນ້ອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຫຼືວ່າຜູ້ທີ່ຢາກມາຊ່ອຍຄົນ ຊ່ວຍເຫຼືອຄົນ ກໍໃຫ້ຄິດ ໃຫ້ພິຈາລະນາໃນການຊ່ອຍເຫຼືອເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊ່ອຍ ຊ່ອຍ ຊ່ອຍ ເຮົາຕ້ອງເບິ່ງເນາະ. ຄືຈັ່ງບາງຄົນຜູ້ໃຫຍ່ເຂົ້າຫຼາຍແລ້ວ ຊັບພອດໄດ້ແລ້ວ ກະໄປຊ່ອຍຜູ້ເພິ່ນຍັງບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືຜູ້ໃຫຍ່ທາງສາວກຶມເພິ່ນກະຄິດຖີ່ຖ້ວນເນາະ ແບບວ່າຊິຊ່ອຍກະ ເພິ່ນກະຊິເບິ່ງເຄສໃດທີ່ບໍ່ມີຜູ້ຊ່ອຍ ເພິ່ນກະຄືອີ່ຕົນເພິ່ນ ເພິ່ນມີ ເພິ່ນພໍມີ ເພິ່ນກະຊິຊ່ອຍເນາະ. ສຳລັບສາວກຶມ ຖ້າສາວກຶມມີເງິນວ່າຊັ້ນຊະ ອັນນີ້ຄວາມຄິດເນາະ ອັນນີ້ຄັນສາວກຶມເວົ້າຜິດພາດປະການໃດ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ. ສາວກຶມກໍຈະໃຫ້ FC ຫຼືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຜູ້ທີ່ຢາກໃຫ້ເຮົາເປັນສະພານບຸນນະ ຊ່ອຍຜູ້ທີ່ຍັງບໍ່ມີ ຜູ້ທີ່ຂາດເຂີນເນາະ ແລ້ວກໍໃຫ້ການສຶກສາ ໃຫ້ຄວາມຮູ້ເຂົາ.
ແມ່ນ.
ໄປຊ່ອຍເຫຼືອແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຈະຍາວນານ ມັນບໍ່ເຮັດຄົນຂີ້ຄ້ານ ແລ້ວກໍບໍ່ເຮັດຄົນແບບວ່າຕ້ອງນັ່ງຖ້າແຕ່ຂໍເນາະ. ແລ້ວເຮົາກໍຊິບອກຜູ້ຖືກຊ່ວຍເຫຼືອນຳວ່າຕ້ອງຮູ້ຈັກຊ່ວຍເຫຼືອຕົວເອງ ຮູ້ຈັກທຳມາຫາກິນ ຮູ້ຈັກສ້າງອາຊີບ ບໍ່ແມ່ນຊິໃຫ້ແຕ່ຄົນເຂົ້າມາຊ່ອຍຕະຫຼອດ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າມື້ໜຶ່ງກະແສເຈົ້າເບິດໄປ ຄົນກໍຕ້ອງໄປຫາໝ່ອງໃໝ່ເນາະ ບໍ່ແມ່ນເຂົາຊິມາຢູ່ແຕ່ນຳເຈົ້າຕະຫຼອດເວລາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສາວກຶມເວົ້າຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພ.
โอเค พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สาวกึมก็ฝากขอบใจพี่น้อง FC เบิดทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมารับชมมาติดตามให้กำลังใจตลอดมา แล้วก็ขอบใจอ้ายคำแหล่กับเอื้อยสุภาสดีที่เฮาเป็นสะพานบุญ แล้วก็พาน้องอ้อมเข้ามาซื้อเครื่องนุ่งของถือเนาะ ที่จะไปโฮงเฮียนเนาะ เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชู คือทางอ้ายคำแหล่กับเอื้อยสุภาสดีเนาะ เป็นคนให้สาวกึมพาเด็กๆมาซื้อเสื้อผ้ามื้อนี้ เข้าโฮงเฮียนมื้อนี้ก็เป็นทางเพิ่นเนาะอุปถัมภ์มา ก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆ คือสาวกึมเว้าไปหั้นแหละ ขออวยพรให้เพิ่นให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยตลอดปีตลอดไป คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ สาวกึมก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดี สบายดีเด้อน้องอ้อม สบายดีเด็กๆ